ยินดีกับพระเอกสั้นและก็นางเอกแพรวพราวแสงทอง
เอาใหม่เอาใหม่สิ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพระเอกสั้นและก็นางเอกแพรวพราวแสงทองที่ได้ไปทัวร์ยุโรปนะครับแล้วก็มีบ้านฮัก
จ้ะ ยินดีจ้ะ
เอส พี ส่งมาไล่นำใจมาส่งทางไปแสดงที่ยุโรปครับพี่น้องปังปังมันหมานหมานแท้แน่นอน ปังแท้แน่นอนครับ เพราะว่าไปแจกความหวานที่ยุโรปแน่นอนเออไปขอเป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวและกับพระเอกสั้นอีกหนึ่งเสียงก็แล้วกันเนาะครับเนาะขอให้เดินทางปลอดภัยอืมแล้วมีคนนิยมส้มสอบหลายๆ ปังๆมากขึ้นนะครับเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ปัง โอ้ยข่อยเมื่อยนำเจ้าพ่อใหญ่ โอ้ย เขาไปออสเตรเลีย ออสเตรเลีย อยู่ในทวีปออสเตรเลียพ่อ ไม่ได้อยู่ในยุโรป และรู้หรือยังว่าออสเตรเลียสัญลักษณ์เขาคือแกงคารูหรือว่าจิงโจ้ ไม่ใช่ควาย โอ้ my god ฉันไม่เข้าใจระบบการศึกษา หรือว่าอย่างไร นี่เหรอคนที่บอกว่าครู ความรู้รอบโต๊ะเด็กป หนึ่งป สองป สาม อืม ยินดีจ้าไปทั่ว เข้าใจว่ายินดีจ้า แต่ก่อนจะมาทำคลิปทำคอนเทนต์ใดๆข่อยถึงบอกว่าเวลาข่อยสิเฮ็ดคลิปข่อยเฮ็ดคอนเทนต์หยังน่ะพี่น้องข่อยนี่ไปอ่านข่าวจากแปลจากภาษานั่นเป็นภาษานี่สนั่นหวั่นไหวเด้อพี่น้องข่อยย้านคนออกมาด่าข่อยแหมอือด่าน่ะเขาบ่เป็นหยังบ่ได้ย้านปานใดแต่ว่ามัน อืมนะ มันก็แบบบางทีน่ะ เพราะว่ามันเห็นกันทุกคนเนาะทวีปออสไอทวีปออสเตรเลียค่ะ ไปทัวร์ออสเตรเลียค่ะ ไม่ได้มายุโรปนะคะสาว เออ โลกใบนี้มีอยู่เจ็ดทวีป และหนึ่งในนั้นคือออสเตรเลียนะคะ อยากรู้ไหมว่ามีประเทศอะไรบ้าง จะเล่าให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าทานปัญญาเป็นบารมีอันประเสริฐนะคะ สาวสัญลักษณ์คือแคนคารู ไม่ใช่ควาย ไม่ใช่ buffalo นะคะ ต้องหาความรู้กันทำคอนเทนต์ ไม่งั้นนะก็จะเป็นกระแสทุกเขาด่าอยู่วันยังค่ำไม่โอเคนะคะ ไม่โอเค yes no โอเค thank you คุณครูขา ทวีปออสเตรเลียเป็นหนึ่งในเจ็ดทวีปของโลกนะคะ ไม่ได้อยู่ในยุโรปนะคะ อยู่ในยุโรปคือออสเตรียค่ะ ออสเตรียนะคะ ออสเตรียอยู่ยุโรป ออสเตรเลียอยู่แต่ทวีปออสเตรเลียเนาะจ้ะเนาะเออ ออสเตรีย ออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นพระเอกและนางเอกของหมู่เจ้าไปนั่น ไปออสเตรเลียเลยจ้ะเด้อ อันเฮียนเขาเจ้าอยู่ข้างๆกันกับนิวซีแลนด์เนาะค่ะเนาะ ข้ามไปก็สิเป็นเกาะปาปัวนิวกินีฮู้จักบ่ล่ะ เออ บ่ฮู้จักไปซื้อหนังสือสังคมศึกษาเด็กน้อยมาอ่านเด้อ เรียนว่าซั่นกะใช้เวลาหาความรู้นิดนึงก่อนจะทำคอนเทนต์ทำคลิปอะไร เดี๋ยวเขาออกมาด่ามันไม่ โอ๊ย มิน่าล่ะตอนนั้นน่ะมาพูดใหญ่เลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะติดแบล็คลิสต์ อ่า วีซ่านู่นนั่นนี่ ที่แท้ก็รู้ไม่จริงอะเนาะ อืม ก็สักแต่จะพูดจะขิงเขา มันเป็นบ่งบอกการบ่งบอกว่าตัวเองน่ะไม่ได้รู้อะไรเลย แค่เรื่องเด็กปสามเด็กประถมก็ไม่รู้เรื่อง อายนะเนี่ย อายจังพี่น้องข่อยกินข้าวกับบ่อิ่มข่อยเปิดไปเจอคลิปอันนี้แหมข่อยกินข้าวข่อยได้คายสปาเกตตีออกแหมข่อยข่อยหัวข่อยสมัครภาษาบ้านข่อยเอิ้นว่าข่อยสมัครพี่น้อง <laughs> อันข่อยตกใจหรือข่อยตกใจ เออ โอ๊ยตายละ ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับปัญญา <laughs> ง่าว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รับบ่ไหว รับบ่ไหว ปวดหัว วิ่นขึ้นมาทันที ยาดมหงไทยข่อยอยู่ไสนี่ข่อยเมียข่อยเมีย